คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ อาจจะพาไปตามแนวทางนะครับเนาะแนวทางรัฐบาลไทยนะครับของแม่ร้อยเอ็ดกันนะครับเนาะของแม่ร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นะครับก็ตามมาให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านอีกคือเก่านะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแม่ร้อยเอ็ดวันนี้นะครับจะจับคู่ให้ตัวไหนแล้วก็ให้เด่นตัวไหนกันนะครับเนาะในงวดวันที่สิบหกนะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะก็ให้ใช้ไว้เป็นเอาไว้ให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ นะเอาไว้ให้เป็นแนวทางนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่มีใครรู้นะครับเนาะว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ต้องใช้ได้อ่าจะไปซื้อก็ให้ระมัดระวังนะครับให้ทบทวนให้ดีๆนะครับเนาะ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราชอบนะครับเราค่อยจัดนะครับเนาะเราชอบเราจะค่อยจัดนะครับ อ่าสำหรับแนวทางนะครับ รัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่สิบหกนี้นะครับเนาะของแม่ร้อยเอ็ดกันนะครับ แม่ร้อยเอ็ดก็ให้เลขวิ่งเลขเด่นในที่หก แล้วก็เจ็ดแล้วก็ศูนย์นะครับเนาะ จับคู่ก็มีหกสี่ หกสี่แล้วก็เจ็ดสี่ หกเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เก้านะครับเนาะนะครับ ก็ ไปกลับนะครับเนาะไปกลับแล้วก็บนล่างด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ นะไปกลับแล้วก็บนล่างด้วยนะครับแม่บอกว่าให้ไปกลับแล้วก็บนล่างด้วยนะครับเนาะ นะสำหรับท่านใดที่มีแนวทางอ่าอ่าที่ อ่าอยากจะมีสินน้ำใจร่วมทำบุญกับคุณแม่ก็นะครับติดต่อสอบถามนะครับเนาะเลขบัญชี นะครับอ่าทางแอดจำนองพาม่วนได้เลยนะครับเนาะนะครับสำหรับเลขบัญชีของแม่นะครับเนาะอ่าเราก็ไม่สามารถเอาลงไปทางหน้า อ่า ช่องของ YouTube ได้นะครับเนาะเพราะมันผิดกฎนะครับเนาะนะมันเป็นการเรียอะไรยนะครับเนาะนะก็ต้องติดต่อสอบถามมานะครับผู้ใดจะร่วมทำบุญหรือว่ามีสินน้ำใจนะครับเนาะก็ติดต่อสอบถามเด้อทางแอดจำนองพาม่วนนะครับ นะกับของคุณแม่ร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะแค่แนวทางนะครับวันที่สิบหกนี้นะครับสิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ด ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ร่ำขอให้รวยกันขอให้ถูกขอให้เข้านะครับเนาะ สำหรับแนวทางนะครับเนาะ อันนี้ก็มีหลายคนนะครับนะก็จะมาปล่อยให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ อ่า เอาไปเป็นแนวทางนะครับเนาะอ่ะ วันเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าคุณแม่ร้อยเอ็ดให้ตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะไปไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ จะพา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านไปตามแนวทางนะครับแนวทางของ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับของแม่ร้อยเอ็ดนะครับเนาะ แม่ร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ก็มีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้นะครับก็มีแนวทางนะครับ ของแม่ร้อยเอ็ดมาฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับแนวทางรัฐบาลไทยเด้อนะครับรัฐบาลไทย วันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอีกไม่กี่วันนะครับเนาะก็จะออกอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับก็เอาไว้เป็นแค่แนวทางนะครับไปเป็นแค่แนวทาง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางแค่นั้นเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ นะก็ แนวทางนะครับรัฐบาลไทยนะครับแม่ร้อยเอ็ดนะครับ นะให้วิ่งหกเจ็ดศูนย์แล้วก็ นะครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับหกเจ็ดนะครับเนาะจับคู่ก็มี หกสี่ เจ็ดสี่ หกเจ็ด ศูนย์สี่ หก อ่าศูนย์หก ศูนย์เก้า บนล่างนะครับกลับด้วยนะครับมาแม่บอกว่า ให้บนล่างแล้วก็กลับด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ เนาะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะครับสูตรก็ปกติแล้วก็เข้าเข้าหลุดหลุดนะครับเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับ นะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับในการที่เราจะไปซื้อนะครับเนาะ แล้วก็ ให้พิจารณาให้ดีๆนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ นะก็จำนอง พาม่วนนะครับเนาะ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หก หก เก้า นะครับเบอร์นี้นะครับเนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับหรือว่าเซียนท่านใด นะครับมีแนวทางดีๆนะครับเนาะที่จะเอามาฝากกับ เพื่อนๆหรือว่าพ่อๆแม่ๆทุกคนนะครับที่ ชอบนะครับแล้วในแนวทางนะครับของรัฐบาลไทยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเนาะนะติดต่อสอบถามนะครับ อ่าก็อยากลงช่องก็มาติดต่อได้เลยนะครับช่องจำนอง พาม่วนนะครับเนาะ จะเอามานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ก็เป็นของแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับของแม่ร้อยเอ็ดนะครับ ให้วิ่งก็ เจ็ด ศูนย์ หก หก ศูนย์ เจ็ดนี่แหละครับเนาะ นะครับ ก็จับคู่ก็มีประมาณนี้นะครับเนาะให้กลับด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับอย่าลืมกลับนะครับ อ่าหกสี่ เจ็ดสี่ หก เจ็ด ศูนย์ สี่ หกอ่าศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะครับเนาะให้กลับด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นแค่แนวทางก็แล้วกัน นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับถ้าเรารู้เราก็ จัดหนักๆไปเลย <laughs> เออนะครับ เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่รู้นะครับเนาะเราก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับชอบยังจัดนะครับเนาะชอบค่อยจัดไปนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะชอบไม่ชอบก็ผ่านไป นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับตอนนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ร้อยเอ็ดเด้อนะครับนี่แม่ร้อยเอ็ด นะครับหรือว่าท่านใดนะครับมีโชคมีหมานกับคุณแม่ก็ อยากจะมีค่าน้ำชากาแฟร่วมทำบุญนะครับก็ติดต่อสอบถามได้ทางห้องแอดได้เลยนะครับนอกเลขบัญชี นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกคร่าวๆให้ก่อนก็ได้นะครับเนาะนะไม่น่าจะผิดกฎเท่าไหร่นะครับเนาะ อ่าบัญชีนะครับทำบุญร่วมกับแม่เด้อนะครับนอกธนาคารออมสินนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ แปด หกนะครับ นะก็ ลองลองลงลองว่า ใครอยากทำบุญนะครับเนาะหรือว่าค่าน้ำชากาแฟก็ติดต่อสอบถามไปนะครับเนาะอ่ากับ ธนาคารนะครับเนาะเบอร์โทรศัพท์ นะครับเบอร์โทรศัพท์แม่จักผมเอาไว้ใส่นะครับเนาะไม่รู้ว่าแอดเอาไปไว้มองใดนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์ของ นะครับสำหรับเบอร์เลขเบอร์โทรศัพท์ของคุณแม่ก็ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับเนาะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับสำหรับเมก อ่า เบอร์โทรศัพท์ของแม่ร้อยเอ็ดนะครับ เอฟ ซี นะครับ เนาะก็มาย้ำอีกรอบนึงเอานะครับเนาะ เอฟ ซี นี่ครับตัวเน้นนะครับตัวเน้นของคุณแม่เขาเลยนะครับเนาะ เน้นทุกตัวนะครับเนาะ เน้นทุกตัวเลยนี่ เทียบทุกตัวนะครับแต่ก็ให้กลับด้วย นะครับ บนล่างนะครับบนล่าง เอฟ ซี นะครับ ให้ไปที่บนล่างเลยนะครับ นี่ครับเป็นบนล่างเด้อนะครับ นะครับบนล่างนะครับขอให้ใช้วิจารณญาณ นะครับชอบกระจัดขัดก็ผ่านไปนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทาง เนาะ ใครชอบ ก็ติดตามกดติดตามไว้นะครับเนาะสำหรับแนวทางของคุณแม่ร้อยเอ็ดนะครับ เนาะแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับแม่ร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ก็มีของเซียนรุ่นนะครับเซียนรุ่นนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยสามตัวบนตรงโต๊ดแล้วก็สองตัวบน ของแม่บัวฝันคนฝันแม่นนะครับลงไปหมดแล้วนะครับ นะลงไปหมดแล้วนะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยแล้วก็ อ่ารัฐบาลลาวนะครับของเซียนรุ่นก็ลงไปแล้วนะครับ อ่าเหลือแต่ ของเซียนอุดรนะครับเซียนบ้านนอกเซียนกทมเซียนคนโคราชนะครับเนาะเซียนลำปาวนะครับยังไม่ได้ลงเลยนะครับ เอฟ ซี นะยังไม่รู้ว่าจะทันไหมนะครับถ้าไม่ทันก็ไปทางคลิป short นะครับ นะถ้าลงไม่ทันก็เป็นคลิป short เด้อนะครับวันนี้สองทุ่มครึ่งสลับลาวพัฒนาก็ปล่อย นะครับไปแล้วนะครับของเซียนลุนนะครับอันนี้ก็เป็นของคุณแม่ร้อยเอ็ดนะครับสลับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะ นะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับ นะก็มีหกสี่เจ็ดสี่ หกเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เก้านะครับเนาะ นะกลับด้วยนะครับไปกลับนะครับไปกลับนะครับขอให้กลับด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับกลับด้วยนะครับบนล่างนะครับกลับด้วยนะครับเนาะ นะก็เราไม่สามารถรู้นะครับว่ามันจะออกตัวตรงหรือออกตัวกลับอ่ะ ว่าวหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับจะรำคาญนะครับเนาะ นะก็ว่าวให้มันฮอดเวลานะครับเนาะ นะเวลามันก็ต้องให้ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าแปดนาทีนะครับเนาะ เอฟ ซี อ่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนขอให้เฮงๆขอให้ปังๆนะครับในวัน ที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับเนาะกับแนวทางคุณแม่ร้อยเอ็ดนะครับเนาะ สี่โมงครึ่งนะครับรวยกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ